มามากันวันนี้ก็คือต้องการที่จะยังไงบ้างครับ
คือที่เรามารวมตัวกันนะคะเพราะว่าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะของอบตปันหุงนะคะ ซึ่งพี่น้องในสามตำบลนะคะ พวกเราที่มาออกมาวันนี้นะคะ คือพวกเราไม่เห็นด้วยออกมาคัดค้านนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้แค่เขาเป็นข่าวนะคะ แต่พอเราไปรู้ว่าเขาจะสร้างโรงงานขยะ แล้วซึ่งมันเกิดผลกระทบกับชุมชน เพราะว่าจะมีชุมชนรอบข้างอยู่ประมาณสิบกว่าหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้พี่น้องก็เลยรวมตัวกันออกมาคัดค้าน พวกเราไม่เอาโรงงานไฟฟ้าขยะค่ะ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมไม่เหมาะสำหรับการสร้างโรงงานค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยรอบด้านจะมีวัดโรงเรียนชุมชนต่างๆนะคะ แล้วถ้าเกิดมีโรงงานขยะเกิดขึ้น คิดดูพวกที่อยู่ลุ่มน้ำนะคะ เขาจะอยู่ยังไงนะคะ พวกเราที่มาวันนี้ก็คือเราไม่เอาขยะค่ะ โรงงานไฟฟ้าขยะค่ะ พวกเราเจตนาชัดเจนก็คือไม่เอา เพราะว่า เรื่องของถนนหนทางในชุมชน มันก็คับแคบนะคะ ถ้าเกิดมีรถขยะเข้ามานะคะ ความปลอดภัยในชีวิตท้องถนนก็จะไม่มีนะคะ แล้วเรื่องเกษตรกรรมของพวกเรานะคะ พวกเราจะทำยังไงนะคะ เพราะที่นี่เป็นเกษตรกรรมส่วนใหญ่นะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยง เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำนา แล้วถ้าเกิดมันมีเรื่องของการรั่วไหลอย่างเงี้ยค่ะ พวกลุ่มน้ำก็จะอยู่ไม่ได้ค่ะ ในพื้นที่ของอำเภอพาน และที่ได้รับผลกระทบนะคะเฉพาะไม่ใช่เพราะเฉพาะตำบลปะหงนะคะ มันมีหลายตำบลนะคะตำบลบางพานก็ได้รับผลกระทบ และพี่น้องตำบลม่วงคำอีกค่ะ และลุ่มลงไปก็จะเป็นทานตะวันและก็แม่เย็นค่ะ ซึ่งมันมันเป็นวงกว้างนะคะ พวกเราไม่ต้องการตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาขอเสียงนะครับพวกเราเอาเอาเอาไม่เอาอย่างสักสามสี่รอบ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ